ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตาม โรงเรียนในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นำโดยท่านผู้อำนวยการรัตนากันทา กิจกรรมที่ หนึ่ง เรื่องความสูงของฉัน จุดประสงค์ของกิจกรรม นักเรียนสามารถวัดและเปรียบเทียบความยาวของเท้ากับความสูงของร่างกายตนเอง กิจกรรมที่ สอง เรื่องไม่เห็นไม่ได้ยิน จุดประสงค์ของกิจกรรม นักเรียนสามารถบันทึกผลการสังเกต กิจกรรมปิดตาตีหม้อได้ กิจกรรมที่ สาม เรื่องการทดสอบความรู้สึก จุดประสงค์ของกิจกรรม สังเกตและเปรียบเทียบการรับความรู้สึกของผิวหนังบริเวณต่างๆ ที่ฝ่ามือและนิ้วมือ กิจกรรมที่ สี่ เรื่องมือยาง จุดประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง สังเกตและอธิบายหน้าที่ของกระดูกมือของมนุษย์ สอง สร้างแบบจำลองและเปรียบเทียบแบบจำลองมือกับมือจริง สาม สังเกตและอธิบายความสัมพันธ์ของลักษณะและหน้าที่ของกระดูกมือ กิจกรรมที่ ห้า การปรุงรส จุดประสงค์ของกิจกรรม นักเรียนสังเกตทดลองและอธิบายวิธีการแก้รสชาติ กิจกรรมที่ หก เรื่องโครงกระดูก จุดประสงค์ของกิจกรรม ทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกตสมบัติวัสดุและเปรียบเทียบความสัมพันธ์ระหว่างวัสดุกับโครงกระดูก เพื่อนำมาสร้างแบบจำลองโครงกระดูก กิจกรรมที่ เจ็ด เรื่องการได้รับกลิ่น จุดประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง สังเกตทดลองและอธิบายการใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่น สอง สังเกตและบอกแหล่งที่มาหรือต้นตอของกลิ่นได้ แปด กิจกรรมลายนิ้วมือ จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อสังเกตและอธิบายความแตกต่างของลายนิ้วมือที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละบุคคล กิจกรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กิจกรรมที่หนึ่ง เรื่องการสร้างเรือ จุดประสงค์ของกิจกรรม นักเรียนสามารถออกแบบและพับเรือได้ นักเรียนสามารถประดิษฐ์เรือกระดาษได้ และนักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรม ยอมรับฟังความคิดเห็นของกลุ่ม